สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พา มาฟังเสียงจิ้งหรีดนะคะ แล้วก็ชมพระจันทร์ด้วยนะคะ ยามค่ำคืน ฟังเสียงจิ้งหรีดกันไปเรื่อยๆนะคะ ฟังเสียงจิ้งหรีดนะคะ ฟังเสียงจิ้งหรีดชมพระจันทร์เต็มดวงไปด้วยกันนะคะ ฟังเสียงจิ้งหรีดกันนะคะ เสียงจิ้งหรีดฟังเพลินๆนะคะ ฟังเสียงจิ้งหรีดร้องยามค่ำคืนนะคะ ชมพระจันทร์เต็มดวงไปด้วยกัน อย่าเบื่อเสียงจิ้งหรีดนะคะ อย่าเบื่อเสียงจิ้งหรีด ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เสียงดนตรีจากธรรมชาตินะคะ ฟังไปเพลินๆนะคะ ฟังเสียงจากธรรมชาติเนาะ ดนตรีจากธรรมแท้ธรรมชาติ ฟังเสียงดนตรีจากธรรมชาติกันไปเรื่อยๆนะคะ มีครบเลยนะคะ ฟังเสียงจิ้งหรีดจิ้งจกตุ๊กแกนะคะ เสียงนก วันนี้ครบครันเลยนะคะ ชมจันทร์ไปด้วยนะคะ ฟังเสียงจากธรรมชาติไปด้วยกันนะคะ ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่ทุกท่านมีความสุขนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยกันนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็จะกดแชร์ให้สาวเมืองสิงห์เป็นกำลังใจให้สาวเมืองสิงห์ทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆได้รับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์สาวเมืองสิงห์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย